คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องพรพรหมอลเวงซึ่งในวันนี้มีการถ่ายทำฉากแข่งกีฬาสีของน้องๆหนูๆโดยมีนักแสดงผู้ใหญ่อย่างหมอกล้องและออมร่วมเข้าฉากด้วย ซึ่งการถ่ายทำก็ไม่ได้วุ่นวาย อะไรเลย
เสร็จแล้ว อ่ะแล้วพอเสร็จแล้ว อ่ะฟังก่อนฟังก่อน
ถ่ายง่ายมากเลย
พี่แม่ไปหากล้องหน่อยนะ
ในเรื่องของการพูดคุยสื่อสาร ก็เป็นไปอย่างนิ่มนวลมากเลย
ยกป้ายครับยกป้าย ยกป้ายขึ้นลูก น้องยกป้ายล้อมวงกลมล้อมวงกลมจับมือกันล้อมวงกลมเอาวิ่งวงกลมวิ่งวิ่งทั้งหมดวิ่งกอดครูวิ่งกอดครูเอาลุมครูลุมครูเอาลุมเลยลุมวิ่งเล่นเลยเด็กๆวิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเด็กๆออกไปเลยเด็กๆออกไปออกไปเลย
แอะดูไม่ปวดหัว เลยค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากปวดหัวกับการจับปูใส่กระด้งของนักแสดงและทีมงานแล้วความร้อนของสภาพอากาศในวันนี้ก็ดูจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ท้าโถมกันเข้ามา
แสดงที่มีวินัย สภาพอากาศยังไงเราก็สู้ได้
เด็กๆรวมตัวก่อนเร็ว
อ่าเด็กรวมตัวแล้ว นั่งมานั่งมา
เออเออ อากาศร้อนจัด จนถึงขนาดต้องหลอกล่อให้เด็กออกไปไกลๆพัดลม ตัวเองจะได้มานั่งตากพัดลมแทน แอะหมอกล้องคะ แมนแมนนะคะ
กูเรียกแล้วครับ